อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาลุยพื้นที่กันต่อนะครับ พื้นที่ในท่าศาลาครับ กลับมาที่นครเหมือนเดิม วันนี้มาลุยดงปาล์มกัน พื้นที่เปิดพื้นที่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้มีแต่งานกิจกรรมลงกลางแดดเปิดพื้นที่อย่างเดียว <laughs> ครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะ เราออกเมืองไม่ได้ เราก็ออกป่าแทนครับ พื้นที่ดงปาล์มเดิมทีเป็นป่าสาคูแล้วก็ปาล์มนะฮะอย่าตอนนี้กวาดจนเกรียนจนเตรียนแล้วนะฮะคือเรียบสวยงามครับตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองแถวนี้ออกมาชมกันว่าที่สวยงามมากครับ มีโอกาสใครแวะมาเที่ยวได้นะฮะที่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าพื้นที่ลุ่มเปี๊ยะครับ ซอยลุ่มเปี๊ยะหนึ่งลุ่มเปี๊ยะสองอยู่ในท่าศาลาครับ แวะมาเยี่ยมมาชมได้เป็นพื้นที่ตอนนี้เปิดอย่างสวยงามเลยครับผม สวัสดีครับ